ส่วนเมื่อช่วงเช้าวานนี้นะครับเกิดเหตุเรือประมงของรัสเซียอับปางครับโดยเบื้องต้นยังไม่ทราบชะตากรรมของลูกเรือประมงทั้ง สิบเอ็ด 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 คนนะครับที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายในเหตุการณ์นี้ครับ เรือประมงลำที่เกิดเหตุอับปางมีชื่อว่าพาร์ทเนอร์ครับซึ่งตามรายงานระบุว่ามีลูกเรือชาวรัสเซียอยู่ในเรือ สิบเอ็ด คนขณะเกิดเหตุ <coughs> แล้วก็ก่อนที่เรือจะจมลงนั้นลูกเรือได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเมื่อช่วงเช้าวานนี้ที่บริเวณช่องแคบทาทาสกี้ห่างจากเกาะซาคาลินไปหลายไมล์ครับเมื่อทีมช่วยเหลือเดินทางไปยังจุดที่พบสัญญาณครั้งสุดท้ายก็พบว่าเรือได้จมลงไปแล้วและพบว่าเรือชูชีพของเรือประมงนั้นใช้การไม่ได้เจ้าที่กู้ภัยจึงได้แต่กู้ซากเรือและในตอนนี้ยังไม่พบร่างของลูกเรือประมงแม้แต่คนเดียวเนื่องจากมีปัญหาด้านสภาพอากาศที่หนาวเย็นและคลื่นในทะเลสูงที่เป็นอุปสรรคต่อการค้นหาครับ
เจ้าหน้าที่ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าเรือประมงลำที่เกิดขึ้นที่เกิดนี้อาจเป็นเรือที่ไม่มีใบอนุญาตในการหาปลาหรือใบจดทะเบียนเรือ
Спасательную операцию усугубляет
แต่ได้แอบส่งปลาที่จับได้ไปจำหน่ายที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
штормовая обстановка,
นอกจากนี้สภาพเรือยังอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่และขาดการ
очень серьезная, ледяная волна три с половиной метра.
ซ่อมบำรุงที่เหมาะสม ทั้งยังไม่มีระบบ จี พี เอส ซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคในการค้นหาค่ะ